ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้ยพ่อวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรพ่อ
รอจุกโป๊ก วันนี้กินเป่าพิงฉุบกินกล้วย
เล่นเกมเป่ายิงฉุบเหรอ
อ่ะหนึ่งสอง ปึ๊บนะ พอได้กิน
<laughs> วันนี้ใครจะได้กินกล้วย เป่ายิงฉุบเลย อันนี้ของพ่อได้กิน มาดูใครแม่เกมนี้อ่ะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
หนึ่งสอง
ชุบ
เออ
อันนี้พ่อนี่จูได้กินจูออกพ่อออกโป้งเหรอ
ดูได้
โอ้ยวันนี้ทำไมอาบน้ำ น่ารักจังเลยพ่อ
หนึ่งสอง
ลูกสาวใครแม่
หนึ่งสอง
อด
โอ้เสมอเสมอี
เสมอ
หนึ่งสอง
พ่อที่จงพ่อชนะบ่อยๆเด้อ
หนึ่งสอง
พ่อชนะบ่อยเกินไปแล้วนะ
นี่พอชนะอีกแล้ว
ดูใครแม่ดู
พอชนะอีกแล้วมี
มี
เอาไหมหนึ่งสอง
เอา
โอ้มีชนะบัดนี้
มีชนะอีกแล้ว
เอาไป
อ่ะมีเอาไป พ่อขี้โกงเด้อพ่อแม่ดูด้วยนะว่าพ่อขี้โกงจูเปล่า
เอาหนึ่งสอง นี่กันไกรมันตัดมองนี้ได้มีมันตัดมองนี้ได้กันไกรน่ะเอา
นอนไม่ได้กินนอนไม่ได้กินนั่งมาเล่นเกมดีๆ
โอ้ย ลุกกันเร็ว
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะวันนี้เรามี
หนึ่งสอง
จ้วยมาเปจู
เดี๋ยวเร็ว กันไกรบ่ได้
ต้นหนาวไปไหนเนี่ย
นะ
นั่งดีๆลูก
เอานิ่ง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 
ไม่นั่งนั่งไม่นั่งก็ไม่ให้กินพ่อไม่ต้องให้กินไม่เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ไม่เรียบร้อยมาดูใครแม่เด็กน้อย อาบพ่อจูอาบน้ำแล้วนะ
อาบน้ำ
เพราะว่าจูช่วยไหม เพราะว่าจูช่วยไหม
หนึ่งสอง
พ่อกินไม่ให้กินหรอกคนไม่นั่งเรียบร้อย
Sit down please now, okay? You sit down.
Sit down อีกแล้ว
Lady, sit down please.
ต้องพูดว่า sit down ถ้าไม่ sit down ฟังไม่เข้าใจค่ะแม่
Sit down please. Sit down please now, okay?
โอเค
It's okay now.
อุ้ย อันนี้พุงหรือว่าอะไรนี่
มันแปด
โอง เป็นวงกลมเลย
Stop it now, okay? Stop. Baby, stop it now, okay?
โอเค
Baby, stop.
โอเคค่ะ
Baby. อันนี้ baby.
เบบีใครแม่ดูพุงกลมมากดูสิ ลูกโป่งเหมือนลูกโป่งเลย โอ
เอานี่เอา
้ย
โอ้ย หนึ่งสอง
เป่ายิงฉุบก่อน
หนึ่งสองปริบ โอ้ย
<laughs> นอนแล้วไม่ให้กิน
มันออกนอนแล้วเนี่ยมันบ่ไรได้มี
ถ้าออกนอนไม่ให้กิน
อ่ะ
นั่งให้เรียบร้อย
โอ้ย
พอหันดีๆ ดู
วันนี้กล้วยพี่จูสุกแบบสวยธรรมชาติ
พี่จูฉลาดเกมโกงมาก ฉลาดเกมโกง
หนึ่งสองปึ๊บเอานี่
นั่งดีๆนั่งดีๆ ดูใครไหม
เดี๋ยวพ่อจะวิ่งหนีเด้อเด้อ
พ่อเอากล้วยไปคนเดียว เอาจูพ่อไปแล้ว พ่อไปแล้วพ่อแอบกินคนเดียวแม่ดูสิวิ่งเอากล้วยไปกินคนเดียว ดูไปแล้วไปแล้ว ไปละ ไปละ ไปแล้วพ่อ พ่อช่วยไปกินคนเดียวเหรอ แม่ดูไปตามหาพ่อ เอา พ่ออยู่ไหนเนี่ย พ่อช่วยไปกินคนเดียวเหรอลูกเห็นพ่อไหม พ่อไปไหน พ่อมาตรงนี้พ่อ ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว เห็นไหม เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นพ่อไหม พ่อไปไหนเนี่ย พ่อเรียกหน่อย
ดู ดูทางนี้
พ่อแอบเอากล้วยไปกินคนเดียวลูก
จูเนียร์ จูเนียร์ทางนี้ลงมา
จูเนียร์
ทางนี้ลูกทางนี้
โอ้ย
ดู ดูทางนี้ลูก
หาพ่อเห็นไหมเนาะวันนี้กว่าจะหาพ่อเห็นพ่อกินกล้วยหมดแล้ว พี่ปุ๊กเห็นไหมลูก ดูใครมาหาพ่อ เห็นไหม พี่ปุ๊ก ไม่เห็นค่ะแม่ยังหาไม่เจอ พ่อเอาคาปิดปากมา เอาคาปิดปากเดิน ค่าปิดปาก มีค่าปิดปากด้วยพี่ปุ๊กลุกพ่อค่าปิดปากมาชี นี่ยืนหาอยู่เห็นพ่อไหมลูก เห็นพ่อไหมพ่อค่าปิดปากปุ๊กด้วยนะ เอาค่าปิดปากให้อ้วนก่อน
โอ้ยจับปิดปากที่ จะปิดทิ้ง
ขอค่าปิดปากด้วย
ถ้าปิดปากไงร้องดัง
คอยดู
ดู
พี่อ้วนขอค่าปิดปากอีกแล้วพ่อดู
พอแล้ว
พ่อค่าปิดปากอีก
ปิดปากยังดู
ดูพี่จูยังหาไม่เห็นอีกโอ้ยตาตีบจริงๆเลย พ่อค่าปิดปาก
ดู ดูมาเร็ว ดูทางนี้ลูก ทางนี้ดู
คนอะไรตาตีบมองไม่เห็นพ่อเลย
ดูทางนี้ลูกดู
เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นพ่อจ๋าไหมลูก
ลูกดูทางนี้ลูกดู
หาไม่เห็นอีก <laughs> พ่อก็เดินอ้อมไปอ้อมมา ไหนนะ เห็นไหมลูกเห็นพ่อจ๋าไหม เห็นพ่อจ๋าไหมนะ เห็นพ่อจ๋าไหมนะ เห็นพ่อจ๋าไหมนะ
ตาเอโอ้ย
จ้าเอ มาดิ มาดิ เยอะลูกเยอะเยอะเยอะโอ้ยพ่อกว่าจะหาพ่อเจอพ่อกินกล้วยหมดก่อนจูแล้ว พ่อกินกล้วยหมดก่อนจูเหรอ โอ้ยป้าจ๋าน่ะชอบแอบไปกินคนเดียว
โอ้ยอันนี้บอกว่าปิดปากปิดปาก
อันนี้ เอาข้าวปิดปากไปหมดเลย
ยังไง ปูลุกนั่งลงให้ปูลุกนั่งลงเหรอเร็ว ไม่ต้องไปดมน้องนั่งลงก่อนนั่งลงสวยนั่งลงสวยเร็วนั่งลง นั่งลงสวยนั่งลงสวยนั่งลงเร็วว่านั่งลงเลย
พี่อ้วน
นั่งลงนั่งลงดีนั่งลงนั่งลงสวยนั่งลงสวย
เออพี่อ้วน
นั่งลงเร็ว นั่งลงดีนั่งลงสวยนั่งลงสวย
เอ
นั่งลงเร็วนั่งลงสวยเร็วนั่งลงสวย
อพี่อ้วนพี่ปุ๊กลุก
นั่งลง นั่งลงดีนั่งลงนั่งลงสวยอย่าลงอย่าลง อย่าลงดีอย่าลงดีนั่งลงดีอย่าลงดี
อ่ะจูมานั่งกับพ่อแล้วจูเร็ว
อย่าลงดี อย่าลงดี
เออพี่จูนั่งด้วย
อย่าลงดี
มาดู
พี่จูนั่งลง sit down จูเนียร์ sit down เร็วจูเนียร์ sit down sit down ก่อนจูเนียร์ sit down please โอเค sit down please จูเนียร์ โอเค เอานี่โอเคเอานิ่ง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  เอานี่เอา เอา โอ้ย thank you แล้ว thank you baby ว้าว
อ่ะจุ๊บน้องด้วยจุ๊บน้องก่อน
จุ๊บน้องเร็วจุ๊บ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 น้องเร็วูจุ๊บจุ๊บน้อง
รักจ
จุ๊บน้องจุ๊บน้อง
<laughs> ความน่ารักของพี่ปุ๊กลุกกับจูเนียร์วันนี้
ไปคนละลูกเหลือคนละลูกพอดี
เปลี่ย นพี่เลี้ยงเหรอ
เหลือคนละลูกพอดี
เหลือคนละลูกไหนเอามาโชว์หน่อย
เหลือคนละลูกนี่ไงเหลือคนละลูก
ไหนไหน
เนี่ย
อ่ะแบ่งกันคนละลูกลูก
เอาไปคนละลูก
อ่ะแบ่งกันคนละลูกเออ
มัม โอเคจำลูกยัง
เก่งให้น้องเล่นด้วยเด้อ
จริง ให้น้องเล่นด้วยนะ
ให้น้องเล่นด้วย
เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ
วันนี้พี่ปุ๊กมาเลี้ยงจูแทนพี่ปุ้ย สลับคิวกันหมดวันนี้ปุ๊ก
ครับ
พี่ปุ๊กสลับคิวเหรอ ทำไมพี่ปุ๊กช่วยจังเลยเพราะว่าปุ๊กช่วยไหม
ครับเเหมือนวันยังรอ
โอ้ยปุ๊กช่วยปุ๊กช่วยออร่ามากค่ะแม่แบบว่าหน้าเปล่งปลั่งประกายดูสิ โอ้นี่ หน้าออร่าเปล่งปลั่งประกายบีวับเลยเขินพ่อมีเขินด้วยนะ
โอ้ย
มีเขิน
เจ้า
เพราะว่าจูเซ็กซี่ไหม
sexy lady อ่ะ
โอ้เพราะว่าจูเซ็กซี่ปุ๊ก
โอ้ โอ้ย
พี่ปุ๊กก็เซ็กซี่จูก็เซ็กซี่
โอ้ยเขาไปเอ็ดไฟทั้งสั้นกูเอ้ยยังเด้อ
ช่วยตลอดเลย
โอ้ย
พี่จูก็ช่วยโอ้ยเกมอร่อยไหมลูก
ยังเกิดไฟนั่น
พ่อชื่อกล้วยมาให้จูอีกนะ
แม็กเกม เจ้าเดี๋ยวกล้วยพี่จูสุกแล้วข้างบนน่ะ เกลือตั้งใหญ่อ่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย
กล้วยพี่จูสุกแล้วเกลือตั้งใหญ่
ง่วงนอนแล้วหรือเปล่านี่ง่วงนอนเหรอลูกฮะอีหลาง่วงนอนปุ๊กพาน้องขึ้นบ้านแล้วลูก
พาน้องไปเรียนวัด
ปุ๊กพาน้องขึ้นบ้านเด้อ เดี๋ยววันนี้ปุ๊กจะพาน้องขึ้นบ้านไปนอนก่อนนะคะแม่ๆน้องจูง่วง น้องจูง่วงนอน วันนี้เป็นพี่เลี้ยงจู1วันค่ะแม่ๆส่วนพี่ปุ้ยขึ้นบ้านไปแล้วกับต้นหนาว วันนี้สลับน้อง
พากันเล่นโคตรนี่ครับ
สลับน้องกันเหรอ
นะฟ้าแม่ไปก่อนนะ
สวัสดีขอบคุณแม่ๆก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
พี่ปุ๊กขอบคุณแม่ๆก่อน
เอาของข้าไปของข้าแล้วค่ะสวย ฝ่ามาแล้วฝ่ามาแล้วข้างหลังข้างหลัง